Hi everyone เจอกันอีกแล้วนะคะ กับคุณครูแอรินคนเดิม ฐานิสรณ์ เลขทิพย์คุณครูโรงเรียนสุราษฎร์พิทยา หลังจาก EP ที่แล้วเราได้เรียนเรื่องประโยคเงื่อนไขแบบที่ 0 และแบบที่ 1 กันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนกันอย่างต่อเนื่องเลย ก็คือประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 ที่เรียกว่า second conditionals หรือมีชื่ออีกอย่างหนึ่งว่า imaginary situations หรือ imaginary conditions นั่นเอง คือประโยคเงื่อนไขที่เรา imagine ลูก imagine คืออะไร imagine คือจินตนาการนั่นเอง ว่าอยากจะให้เป็นอย่างนั้น อยากจะให้เป็นอย่างนี้ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเป็นอย่างนี้ เช่น ดูรูปนี้เลยลูก If I were tiny ถ้าฉันตัวเล็ก ถ้าฉันตัวเล็ก ฉันจะทำอะไรอ่ะ If I were a woman ถ้าคุณครูเป็นผู้หญิง คุณครูจะทำอะไร คุณครูจะทำเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นมันเป็น imagine หรือจินตนาการที่เกิดขึ้นตอนไหน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะนะคะ So after studying this lesson, you or the students will be able to talk about imaginary situations สถานการณ์แบบสมมุติลูก imaginary situation เน้นนิดนึงว่าเป็น imaginary situation in the present ค่ะ ในปัจจุบัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ นักเรียนดูรูปค่ะ ปกตินักเรียนซื้อลอตเตอรี่หรือเปล่า ถ้านักเรียนไม่ซื้อดีมากๆนะคะ ซื้อได้แต่ต้องไม่บ่อยลูก What can you see in the picture? Actually, you can see some lotteries, alright? So the second question is that can you win the lottery easily? Can you win the lottery easily? Yes or no? ถูกลอตเตอรี่นี่มันง่ายไหมลูก No, cannot นะคะ Does a single person often win the lottery? มีใครบางคนเนี่ย ใครคนใดคนหนึ่งจะถูกลอตเตอรี่ได้บ่อยๆไหมนะ Does a single person win the lottery? ครูก็ว่าไม่เช่นเดียวกันเนาะ เพราะฉะนั้นเรื่องเหล่านี้การถูกลอตเตอรี่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ยากมากๆ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะจินตนาการว่า เฮ้ยแก ถ้าฉันถูกลอตเตอรี่ฉันจะใช้เงินยังไง What would I do with that fortune? ฉันจะใช้เงินยังไงนะ เงินที่ฉันได้มาจากโชคอันดีเหล่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็สร้างเงื่อนไขที่เป็นอะไร ที่เป็น imaginary ใช่ไหม imaginary situation ใช่ไหมลูก สถานการณ์ที่เราสมมุติขึ้นเพียงเท่านั้นเองนะคะอ่ะ ทีนี้ดูโครงสร้างค่ะ อนาคตเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ยังไม่เกิด เพราะฉะนั้น future เนี่ยมัน can be possible ใช่ไหม future possible คือประโยคเงื่อนไขแบบที่ 1 ซึ่งเราเรียนไปแล้วใน EP ที่แล้วนะ หนูต้องจำนะ future possible เราเรียนไปแล้วใน EP ที่แล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อกี้คุณครูบอกว่าเราซื้อลอตเตอรี่เราไม่ได้ถูกบ่อยๆ มันถ้าเราถูกลอตเตอรี่ล่ะ เป็นเรื่องที่เราจินตนาการ เราจินตนาการอะไร present หรือ past present หรือ past เพราะฉะนั้นเราจินตนาการ present ใช่ไหม จินตนาการในเรื่องที่มันไม่จริง เราก็เลยเรียกประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 อีกชื่อหนึ่งว่า present unreal นั่นเอง present unreal คือปัจจุบันที่ไม่จริงลูก ปัจจุบันที่เราจินตนาการขึ้นเท่านั้นเอง ทีนี้ประโยคเงื่อนไขนะคะ อย่างที่เราพูดมันต้องมี2 clause 2 อนุประโยค ท่อนที่ติด if เราเรียกว่า if clause อีกหนึ่ง clause เราเรียกว่าอะไร อีกหนึ่ง clause เราเรียกว่า main clause เพราะนั้น if clause กับ main clause สังเกตค่ะ if อยู่หน้า comma อยู่กลาง if อยู่หน้า comma อยู่กลาง if อยู่กลางไม่ต้องวาง comma จำไว้เลยนะคะ if อยู่หน้า comma อยู่กลาง if อยู่กลางไม่ต้องวาง comma แต่เราใช้โครงสร้างอย่างไร เราต้องยกมาทั้งท่อน เช่น โครงสร้างสีม่วงคือ if clause ถ้าเรายก if clause มาวางหลัง เราก็ต้องยกโครงสร้างมาด้วย ไม่ใช่เอากริยาศัพท์มั่วไปมั่วมานะคะ ยกโครงสร้างมาด้วย แล้วทีนี้ประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 ที่เรียกว่า present unreal เนี่ย จินตนาการปัจจุบันเนี่ย โครงสร้างว่าอย่างไร ไปดูกันเลยค่ะ โอเค นักเรียนดูตัวอย่างลูก If my friend asked me for money, if my friend asked me for money ถ้าเพื่อนขอเงิน ถ้าเพื่อนขอยืมเงินละกันนะ I would lend it to him or her. I would lend it to him or her. I would lend her the money. Alright? เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า สีเขียว สีเขียว ถ้าโยกมาวางหน้าก็ต้องโยกสีเขียวมานะคะ Our teacher would be happier if we submitted homework on time. Our teacher would be happier if we submitted homework on time. เพราะฉะนั้นนักเรียนสังเกตสีม่วงก่อนค่ะ สังเกตสีม่วงใช้กริยาช่องที่เท่าไหร่อย่างไร นักเรียนลองสังเกตดูนะ Speaking English would be easier if you practiced regularly. Speaking English would be easier if you practiced regularly. นักเรียนสังเกตโครงสร้างว่าโครงสร้างเขาใช้อย่างไรลูก if บวก tense อะไร สังเกตยัง สีม่วงสังเกตยัง tense อะไรสีม่วงลูก tense อะไร ถ้าไม่รู้ คุณครูบอกใบ้ให้ก็ได้นะคะ verb ช่องที่ 2 นั่นเอง verb ช่องที่ 2 ภาษาอังกฤษมีชื่อเรียกว่า Past simple tense ถูกไหมลูก past simple tense แล้วอีกท่อนหนึ่งที่เป็น main clause ล่ะ อีกท่อนหนึ่งที่เป็น main clause ใช้โครงสร้างอะไร ไม่ยากเลยลูก สังเกตสีเขียว สังเกตสีเขียว เขาใช้โครงสร้างอะไรลูก ใช้โครงสร้างอะไร ใช้โครงสร้าง would นั่นเอง เขาเรียกบางตำราเรียกว่า future in the past เพราะนั้นเราเขียนง่ายๆเลยค่ะ would infinitive ถูกไหมลูก would infinitive นะคะ would infinitive นักเรียนเห็นไหม would infinitive เนาะนะคะ past simple คู่กับ would infinitive หรือถ้านักเรียนจะท่องง่ายๆกว่านั้น past simple คือ verb 2 would verb 1 will แบบที่ 1 ใช่ไหม verb 1 will verb 1 will verb 2 would verb 2 would verb 1 will verb 2 would เห็นไหมคะ ค่อยๆจำไปนะ verb 2 คู่กับ would แต่อย่าลืมว่า would ต้องบวก infinitive เท่านั้นนะคะการพูดภาษาอังกฤษคงจะง่ายมากขึ้น if you practice regularly ถ้าเธอฝึกบ่อยๆ เป็นเรื่องที่ imagine ขึ้นเท่านั้น หมายความว่า เฮ้ย ภาษาอังกฤษมันยากว่ะ เพราะอะไรอะเพราะปัจจุบันเราก็ไม่ได้ฝึกอย่างเป็นปกตินะคะอ่ะทีนี้ดูตัวอย่างนี้ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์นี้ด้วยนะคะ Thank to this website that you put a really great graphic for my students for the educational purpose. So thanks a lot นะคะ โอเค ดูนี่ลูก If บวก verb 2จำได้ไหม If she had time, if she had time, she would go to the gym. She would go to the gym. อันนี้เป็น imagine situation ใช่ไหม แสดงว่าเรื่องจริงคืออะไร real story คืออะไร real story ก็คือ don't ไม่ใช่ don't สิ sorry ด้วย real story ก็คือ real story คืออะไรลูก แสดงว่า real story ก็คือ she doesn't ใช่ไหม she doesn't have time ใช่ไหมคะ หล่อนไม่มีเวลานะคะ ผลก็คืออะไรลูก หล่อนได้ไปจิมไหม ก็ไม่ได้ไป เพราะฉะนั้น imagine เพียงว่า เฮ้ย ถ้าหล่อนมีเวลา หล่อนก็คงจะไปจิม ทีนี้เขาบอกว่านอกจาก would หนูดูนะคะ นอกจาก would เขาบอกว่า would เนี่ย usual form ก็คือโครงสร้างปกติเลยเราใช้ would นอกจาก would เราใช้อะไรได้บ้าง เราใช้ might ค่ะ might แปลว่าอาจจะ ถูกไหมลูก could แสดงความเป็นไปได้นะคะ สามารถที่จะ should เป็นการแนะนำ แต่โดยธรรมชาติแล้วเราไม่ค่อยแนะนำเนาะประโยคเงื่อนไขเนาะเพราะมันเป็นเรื่องที่มันเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะ would might could เอามาใช้ได้แทนกันได้นะคะ แต่ would เนี่ยเขาบอกว่า usual ที่สุด ใช้กันโดยทั่วไปมากที่สุดในประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 คือ imaginary situation หรือ present unreal conditionals นั่นเองนะคะอ่ะแบบที่ 2 เนาะอ่ะทีนี้ ประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 เนี่ย คุณครูบอกแล้วว่ามันคือการใช้ if บวก subject บวก verb ช่องที่ 2 ใช่ไหม ทีนี้ถ้า verb ช่องที่ 2 ตัวนั้นเป็น verb to be ลูก เช่น เพื่อนบอกว่า I've got a cold, what can I do? ฉันไม่ค่อยสบายอะแก ฉันทำอะไรได้บ้างอะ What can I do? เราก็แนะนำเพื่อนว่าอะไร If I were you ถ้าฉันเป็นแกนะ ถามหน่อยว่าเราเป็นคนอื่นได้ไหมคะ โดยธรรมชาติแล้วเราเป็นคนอื่นได้ไหมคะ เราเป็นคนอื่นไม่ได้ เพราะถ้าฉันเป็นแก I would go to the doctor. I would เห็นไหม would บวก infinitive แต่ประเด็นอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าถ้าเป็นกริยา verb to be ให้ใช้ were ให้หมด ปกติเราบอกว่า I was ก็ได้นะคะ if I was ใช่ไหม I was born นะคะ ฉันเกิดปีนั้นปีโน้นปีนี้ แต่ประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 ให้ใช้ were กับ verb to be เพราะมันเป็น imaginary situation สถานการณ์ที่จินตนาการขึ้นเท่านั้น สมมุติขึ้นเท่านั้น เป็น present unreal โอเคไหมนะคะอ่ะ ทีนี้เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียน โรงเรียนสุราษฎร์พิทยา และก็นักเรียนที่ดูทางออนไลน์ YouTube Channel ของคุณครูแอริน นักเรียนลองทำตรงนี้ไปพร้อมๆกันก่อนที่ครูจะเฉลย นักเรียน pause ลูก นักเรียนหยุดวิดีโอไว้นะคะ เพื่อที่จะทดสอบตัวเองว่าหนูทำได้หรือเปล่า ใส่โครงสร้างได้หรือเปล่า แล้วค่อยมากด play ตอนที่หนูจะเฉลยอีกทีนึง โอเคไหมโอเค ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอกสมมุติว่าทำเสร็จแล้วค่ะ คุณครูลองเฉลยนะ ดูโครงสร้างก่อนจำได้ไหม if บวก subject บวก verb ช่องที่ 2 ใช่ไหมคะ if บวก subject บวก verb ช่องที่ 2 เพราะฉะนั้น if I อะไรลูก if I had ถูกไหมเอ่ย If I had more time and money, if I had more time and money, I would อะไรคะ I would take a vacation or a holiday to Hawaii. Vacation เป็น American English เนาะถ้าเป็น British ใช้ holiday โอเค I would take, I could ก็ได้ I could take a vacation to Hawaii นอกจาก would แล้วอย่างที่บอกเราสามารถใช้ could ใช้ might แทนก็ได้นะคะดูเฉลยข้อที่ 2 ค่ะ นักเรียนทำยังเอ่ย The world, the world สังเกต if อยู่ไหน if อยู่นี่ แสดงว่า verb 2 ต้องอยู่ตรงนี้ค่ะ เพราะท่อน if อยู่ตรงนั้นอยู่ข้างหลังแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเฉลยว่าอย่างไรดีลูก The world, the world ท่อน main clause ไปอยู่หน้าแล้ว แสดงว่าท่อน main clause คือท่อน would ใช่ไหม would be ไปเลย เพราะว่า infinitive ถูกไหมเอ่ย The world would be a better place if everyone Helped helped if everyone helped each others นะคะ ซึ่งกันและกัน helped others ช่วยเหลือคนอื่น helped each other ก็ได้นะคะอ่ะต่อมาลูก ข้อที่ 3 เมื่อกี้หนึ่งสองข้อแล้วนะ ถูกหรือเปล่าเอ่ย ข้อที่ 3 if อยู่หน้าอีกแล้ว แสดงว่าต้องการ verb ช่องที่ 2 ตรงนี้ค่ะ if you อะไรลูก if you อะไร if you got นั่นเอง if you got more exercise, I'm sure you would feel healthier and happier. เธอก็จะรู้สึก healthier คือแข็งแรงขึ้น strong ขึ้น แล้วก็ happier มีความสุขมากขึ้น เพราะการออกกำลังกายทำให้เราสดใส ถูกไหมคะ นะนี่คือประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันไหม ไม่ได้เกิด เราจินตนาการเอาเท่านั้น เราสร้างเงื่อนไขว่าปัจจุบันมันไม่ได้มีเวลาลูก ปัจจุบันมันไม่ได้มีเงินน่ะ ปัจจุบันไม่ได้มีเวลา ไม่ได้มีเงิน ถ้ามีเวลา ถ้ามีเงินจะไปเที่ยวฮาวายนะคะ ปัจจุบันคนเราไม่ค่อยได้ช่วยกันน่ะ ว่าเฮ้ยโลกจะน่าอยู่มากขึ้นนะ ถ้าเราช่วยกัน เห็นไหมคะ นะ เฮ้ยแกบ่นว่าไม่ค่อยสบายนะ แกบ่นว่าไม่ค่อยแข็งแรงนะ ถ้าแกออกกำลังกายอ่ะ ฉันมั่นใจว่าแกจะแข็งแรงกว่านี้ เพราะฉะนั้นเหตุการณ์เนี่ยมันค่อนข้างตรงข้ามกับความจริงในปัจจุบันเนาะ เราก็เลยสรุปซิ เราเลยเรียกว่า present อันอะไรก็ได้นะลูก present unreal ปัจจุบันที่ไม่จริง โอเคไหมนี่คือประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 เรียกว่า imaginary situation หรือ present unreal conditionals นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องย้อนกลับไปดูโครงสร้าง ใช้ verb ช่องที่ 2 คือ past simple tense คู่กับ would และสามารถใช้อะไรแทนได้นะลูก ใช้ could ใช้ might แทนก็ได้นะคะ ทีนี้ถ้านักเรียนอยากชมประโยคเงื่อนไขแบบที่ 2 แบบเป็นคอนเซปต์เพลงเลยลูก นักเรียนลองไปเปิดเพลงนี้ค่ะ ของ Beyonce ค่ะ If I were a boy นะคะ If I were a boy If I were a boy นักเรียนลองไปเปิดฟังดูค่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอรินก็ต้องขอลานักเรียนไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ อย่าลืมทบทวนเยอะๆ แล้วไปหาแบบฝึกหัดเสริมทำเยอะๆ ตอนนี้ในเว็บไซต์ต่างๆ มีมากมาย หรืออาจจะทักแชทมาขอครูแอรินก็ได้ค่ะ บ๊ายบาย See you on my next video, okay? Let's go, let's go.